ผมว่าถ้าถูกลวนลาม ถ้าถูกลวนลาม ถ้าถูกลวนลาม
โอ้ โอ้ยจานดาวเทียมมา
ลงมาก่อน
โอ้ยเหรอ
ลงมาลงมาก่อนลงมา
โอ้ยเหรอ
มึงรู้ไหม
ฮะ
จานดาวเทียมนั้นเท่าไหร่
อย่าเพิ่ง เคาะระฆัง
ฮะ เดี๋ยว พี่
เอาขาเคาะเหรอ
ห้าสิบดื่ม
ห้าสิบดื่มถึงจะได้เคาะระฆัง
อ่ะ เริ่มต้นเลยครับลำไยไหทองคำครับผมสิบดื่มฮะอ่ะสิบดื่มมีใครจะให้สิบดื่มไปห้าสิบดื่มน้องลำไยฮะ
ฮะ
เฮ้ยไม่ต้องแยกกันครับไม่ต้องแยกกันฮะไม่ต้องแยกกันฮะ
ห้าสิบดื่ม
ห้าสิบดื่ม
ผมผมยังไม่ได้
เอาลงมาแล้ว
ลงมาตอนไหนก็
เดี๋ยวนะ ไม่มีใครให้เคาะฟรีได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ฮะเคาะก่อน
ลองมึงลอง
ลองเคาะดิ
เคาะ ยังไม่ได้เลยสักดื่มเคาะแล้วเหรอ เคาะเคาะเราได้เลยใช่ไหม
มันเออนะอะ
เอ๊ะ
มาแล้ว
คุณ วิธีเคาะวิธีเคาะมันต้องเคาะไงพี่
มันต้องเคาะยังไงอะ
ไม่ใช่ มันเคาะยังไงอะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ฮะ
ฉันดูรายการมา
รายการอะไร
นี่เป็นแฟนคลับพี่จ๊ะ นี่เป็นเขาบอกว่าตอนที่พี่จ๊ะมาเล่นแดนเซอร์พี่จ๊ะเอาหีตีกระดิ่งเขาบอก
จริงเหรอ
จริงจริง จริงจริงๆแต่ว่า แป๊บนึงเอากินก่อน อ่ากินก่อน <laughs> เดี๋ยวหิวก็หาย สวัสดีค่ะ
อันตรายมาก
สวัสดีค่ะ มา เพื่อนๆเหรอคะ หน้าตาดีนะคะทุกคนเลยนะคะเอ่อ แตงแตงโมยังกินอยู่ไหมคะ อ๋อกินอยู่โอเคแบ็คถามดู
เออมึงทำอะไรก็ทำไป
ฮะ ฝันว่าละคิดอยู่ผมว่าตีละครั้งตีละครั้ง ตีละครั้งตีละครั้ง ตีละครั้ง อีเบ๊ กูจะบ้า หยุด หยุด
หยุด
หยุด
หยุด อ่า วอนไปถึงถึงพี่เจ้าของร้านนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ มึง มึง
โอ้ย
มึง
ไอเราพูดเล่นไม่คิดว่ามันทำจริง เดี๋ยวพี่คะ เดี๋ยวหลังจากเลิกงานเดี๋ยวพวกหนูช่วยกันนิมนต์พระมาใส่ของ หมาแน่
หมานแท้บ่นะ
ไม่ ไอ้ระฆังไม่เท่าไหร่ แต่ไอเนี่ย ไอที่มันตอตอเนี่ย